ก็ แน่นอนนะครับก็รู้สึกผิดหวังนะครับแล้วก็ คือวันนี้เรามีโอกาสมากเลยนะครับที่จะจบสกอร์เป็นผู้ชนะแต่ก็ ผลการแข่งขันแน่นอนว่า1แต้มเราไม่พอใจแน่นอนนะครับ ก็คงต้องไปปรับแล้วก็พยายามที่จะกลับมาเก็บ3แต้ม แบบหน้าให้ได้นะครับ
ครับ แล้ว วาง โปรแกรมการแข่งขันในนัดเยือนยังไงครับ สำหรับนักเตะหรือว่าตัวผู้เล่นอ่ะ
ครับก็เราก็จะคงต้องเช็คอาการ นักเตะเหนื่อยล้าแล้วก็พยายามปรับรูปเกมนะครับจังหวะเข้าทำนะครับเรามีโอกาส เข้าทำเยอะนะครับแต่เราจบไม่ได้แล้วก็คงต้องไปเน้นหรือว่าเทรนนิ่งเกี่ยวเรื่องของการจบสกอร์ให้มาก
ครับ สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลในวันนี้ด้วยครับ
ครับต้องขอโทษแฟนบอลลำปาง FC ด้วยนะครับที่วันนี้เราไม่สามารถเก็บ3แต้มได้แต่น้องๆทุกคนก็ทำเต็มที่นะครับ แมตช์ต่อไปที่เราเล่นในบ้านก็จะพยายามเก็บ3แต้มให้ได้นะครับแล้วก็ฝากเอาใจช่วยหรือแรงส่งแรงเชียร์ไปให้กับลำปาง FC ในการไปเยือนด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อืม
ก็มัน เพิ่งเปิดมาเกมแรกของเลข2ครับ ก็ยัง ติดติดขัดขัด ก็กำลังจูนกันอยู่ครับ จังหวะสุดท้ายเรามีโอกาสเยอะวันนี้ แต่จังหวะสุดท้ายเราจบไม่ได้เอง
ครับ
ก็สำหรับเกมแรกของผมที่ลำปางครับ ก็เห็นกองเชียร์เยอะครับ มีกำลังใจวิ่งครับถึงแบบ มันมีก๊อก2ก๊อก3อะครับถ้าเกิดหมดอย่างเงี้ย เวลาเห็นกองเชียร์กระตุ้นเชียร์เราวิ่งเราสามารถไปอีกจังหวะหนึ่งครับ มีแล้วครับ
มีแล้ว
มีแฟนแล้วครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
Very good play, but many chance, but cannot score. But first game very bit difficult because 5 minutes, first chance, score, Trat score, and only one chance, one score. Sometime lose game, but today never give up. We can score. Very good because next game we win sure. Okay, next time.
And แฟนคลับ and แฟน
Thank you today for support. We are next game we do your best because again support please. Thank you.